สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมตักนะ ก็วันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้เดินทางมายังบึงผีผงอีกครั้งนะทุกคนก็ เนื่องจากอ่าวันก่อนเนี่ยผมเนี่ยได้อ่า อ่านำของของกินพวกกับข้าวนี่แหละนำของกินมากับน้องเบสเอามาเพื่อที่จะเอามาให้อ่า แม่น้องมอสแล้วก็พี่ชายนะ แต่ว่าสรุปคือผมมานั่งรอประมาณสองชั่วโมงได้มั้ง อ่าไม่เจอไม่เจออ่าพี่ชายน้องมอสแล้วก็แม่นะ แต่กลับเจออ่า คุณลุงคุณลุงท่านหนึ่ง คือไม่รู้ว่ามาจากไหนทุกคนอยู่อยู่ก็เดินออกมาจากป่า อ่ารูปร่างเขาเนี่ยคล้ายๆกับคนที่ผมเนี่ยเคยมาเจอนะ แต่ว่าสีเสื้อเนี่ยอาจจะไม่เหมือนเดิมผมก็เลยไม่มั่นใจว่า ใช่คุณลุงที่อ่าเคยมาขโมยของพี่ชายน้องมอสหรือเปล่า ก็ไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่าวันนี้ผมก็เลยจะกลับมาซุ่มอ่า ซุ่มดูนะ ก็จะจะเรียกว่าเป็นโจรก็ ไม่มั่นใจว่าอาจจะเรียกได้ไม่เต็มปากผมไม่มั่นใจว่าใช่โจรหรือเปล่าไงก็เลย กลับบอกว่าอ่ากลับมาซุ่มดูคุณลุงดีกว่า ก็กลับมาซุ่มดูก็เราจะลอง จับเขาดู วันนี้ผมได้เตรียมเชือกไว้ด้วยนะเพื่อที่ว่าจะมัดตัวเขา พอดูจากทรงเขาแล้วเขาน่าจะไม่มีแรงสู้ผมนะ ผมคิดว่าอย่างนั้น ผมก็เลยจะกลับมาลองซุ่มดูเขาลองจริงๆอะผมเนี่ย อ่ากลับมาซุ่มดูเขาอีกรอบเหมือนกันแหละแต่ผมเนี่ยไม่เจอเขานะ วันนี้ก็เลยกลับมาครั้งที่สองละก็เลยกลับมาดู เผื่อจะเจอเขาอีก ก็ไม่รู้ว่ารอบนี้ผมมาผมจะ อ่ามาเกยก็หรือเปล่านี่ไม่มั่นใจ ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราอะ ตามอ่าเข้าไปข้างในดีกว่า ไม่รู้ว่าจะเจอคุณลุงหรือเปล่า โอเคก็ก่อนไปรับชมคลิปนี้ผมก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งตามไว้ผมด้วยนะครับผม โอเค ไม่รู้ว่าเราจับโจรได้หรือเปล่านะทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้ อ่าผมก็จะเดินเข้าไป อ่าอย่างข้างในนะคนก็จะ หาที่ จับคุณลุงนะ ก็มารอบนี้ผมอาจจะไม่ได้ส่งเสียงดังอะไรมากมายนะทุกคน ก็กลัวว่าถ้ามีโจรคุณลุงเป็นโจรจริงๆเนี่ย เขาอาจจะรู้ตัวก่อนนะ ก็วันนี้นะไม่ได้ตั้งใจจะมาหาใครทั้งนั้นคน ก็คือไม่ได้ตั้งใจจะมาหาแม่น้องมอสแล้วก็พี่ชายด้วย ก็คือตั้งใจจะมาจับโจรโดยเฉพาะเลย ผมกลัวว่าถ้าคุณลุงเนี่ย ก็ กลัวถ้าเป็นคุณลุงเนี่ยอ่า ยังมาป้วนเปี้ยนอยู่ในป่าแห่งนี้บ่อยๆนะผมกลัวจะเป็นอันตรายต่อพี่ชายแล้วก็แม่น้องมอสด้วยนะ ก็เลยว่าจะลองจับแล้วก็ถามเขาดูว่า เขามาทำอะไรยังป่าแห่งนี้กันแน่ทุกคน ก็อาจจะไม่ได้ตะโกนเรียกหรือว่าอะไรนะ ก็เรามาเราก็ต้อง เงียบๆทุกคน ผมไม่รู้ว่ารอบก่อนเนี่ยเขา อ่าเดินมาจากทางไหนนะทุกคน ก็รอบๆนี่ก็เป็นอ่า ตั้งแต่นี้ไปนะทุกคนมันก็จะเป็นป่าหมดเลยนะ คือไม่มั่นใจเว้นแต่ตรงเนี้ยจะเป็นทางลงไปทางหมู่บ้านทุกคน ข้างล่างนู้นก็เป็นหมู่บ้านอ่าค่อนข้างประมาณครึ่งชั่วโมงก็ถึงหมู่บ้านแล้วแหละ ก็คือไม่รู้ว่าเดินมาจาก ทางนี้หรือว่าทางป่าฝั่งนู้นกันแน่นะ แต่เราก็จะลอง เดินสำรวจรอบๆดูก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าเขามาจากทางนี้หรือเปล่าแต่ว่าทางนี้เป็นอ่า เป็นป่าที่เดียวกับที่อ่าผมเจอ พ่อน้องมอนะครับผมแต่ว่า ผมว่าน่าจะไม่ไม่รู้ว่ามาจากทางนี้หรือเปล่าทุกคน คือผมไม่มั่นใจไง แล้วก็มีทางนี้ทุกคนทางนี้ก็เป็นทางตรงขึ้นไป แต่ว่าผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยเจออ่า เป็นร่องรอยของคนเลยนะผมไม่เจอร่องรอยของทางที่จะมีคน เดินลงมาเลยนะ ก็น่าจะมีแค่สองสามทางแหละ หรือไม่คุณลุงอาจจะมาจากป่าฝั่งนู้นนะทุกคนตรงก็มีป่าอยู่นะ น่าจะตรงก็มีป่าอยู่ อ่ะผมลืมบอกไปทุกคน อ่าหมู่บ้านผมเนี่ยจะอยู่ ข้างล่างเนินเขาข้างล่างนู่นเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงน่าจะถึงแหละ ข้างล่างนู่นทุกคนต้องเดินเท้าเข้ามานะครับผม แล้วก็ ฝั่งนู้น จะมี หมู่บ้านเล็กๆอ่ะ ไม่ใช่หมู่บ้านทุกคนก็ ต้องบอกเป็นหมู่บ้านนะแบบไม่รู้ก็จะมีหมู่บ้านอ่ามีบ้านอยู่ประมาณ ห้าหกหลังทุกคนไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยมาจากหมู่บ้านนั้นหรือเปล่านะทุกคน ก็เป็นหมู่บ้านเล็กๆกันทุกคน ก็เป็นคนมีคนอาศัยอยู่ไม่เยอะ ไม่รู้ว่าคุณลุงเนี่ยมาจากทางนั้นหรือเปล่านะ จะลองจะลองไปดูอ่าเข้าไปดู พี่น้องมอสกันนะเผื่อจะเจอพี่น้องมอสนะแต่ว่าเราจะ ไม่ตะโกนเรียกนะครับผม กลัวถ้ามันเป็นชาติคุณลุงเขาเป็นโจรจริงๆเนี่ย เดี๋ยวเขาเนี่ยจะ รู้ตัวก่อนนะว่าเราเนี่ยมา จับเขา จะติดติดปากเหลือเกิน ผมเกือบจะตะโกนเรียกเขาไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ก็ยังไม่เจอวี่แววทุกคน เดี๋ยวโอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมา นั่งหาที่ดีๆเพื่อที่ว่าจะมาจับโจรกันนะทุกคน ก็ ตอนนี้ผมคิดก่อนว่าจะ ทางไหนดี ผมหาที่ดีก่อน เอ่อ ตรงไหนดีวะหรือว่าจะแอบในกอไผ่ดี แอบในกอไผ่นะทุกคนเดี๋ยวเราจะแอบ ข้างๆกอไผ่นะ ตรงนี้น่าจะดีนะทุกคน ผมว่าถ้าเขามาเนี่ยเขาอาจจะ ไม่เจอเรานะ อืม ประมาณนี้ทุกคนน่าจะ จากตรงนี้น่าจะเห็นหมดนะทุกคนว่า มีใครผ่านมาหรือเปล่านะ โอเคทุกคนเดี๋ยวนะผมนะจะมา อ่านั่งรอนะก็ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลา นานแค่ไหนนะ รอบที่แล้วผมมาผมก็ อ่าไม่เจอใครเหมือนกันทุกคนแม่น้องมอสก็ไม่เจอพ่ออ่าพี่ชายน้องมอสก็ไม่เจอนะ ผมเคยมารอบนึงแต่ไม่เจอใครเลย รอบนี้ก็เป็นรอบที่สองนะ เมื่อเช้าเนี่ยผมมาในช่วงเช้าคือไม่เจอใครทุกคน วันนี้ผมก็เลยมาในช่วงเย็นนะ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเราเดี๋ยวเราเนี่ยมาลุ้นไปพร้อมกันครับผม ทุกคนครับตอนนี้ผมก็ เหงื่อเต็มเลย ผมก็นั่งรอประมาณมาประมาณหนึ่งชั่วโมงได้นะก็ยังไม่เห็นวี่แววที่ จะเจอคุณลุงที่อ่ายังไม่เจอวี่แววที่เจอคุณลุงที่มารอบก่อนเลยนะ นั่งรอมานานมากทุกคนร้อนมากทุกคนยุงเยอะด้วย ก็ผมคิดว่าผมจะนั่งรอไปอีก พักหนึ่งทุกคนแค่แป๊บเดียวแหละ ไม่ไหวแล้วทุกคนตอนนี้ก็ เริ่มใจเย็นแล้วด้วย ว่าว่าผมมาคนเดียวได้ไงผมไม่กล้าอยู่คนเดียว อ่าตอนมันมืดเพราะว่าป่าแห่งนี้อันตรายมาก ก็โอเคทุกคนเดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรออีกพักนึงนะถ้าไม่เจอจริงๆก็ เอาไว้รอบหน้าเนี่ยผมจะมาใหม่ทุกคน ก็อีกแป๊บเดียวแหละถ้าไม่เจอจริงๆก็คงจะต้องกลับ แล้วเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราจะ มาใหม่เตรียมตัวให้ดีกว่านี้ทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวขอนั่งรอกันนะครับผม ทุกคนครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาห้าโมงกว่านะ ก็เหมือนผมจะได้ยินเสียงมาจาก ป่านะทุกคนไม่รู้ทุกคนได้ยินปะ เสียงมันมีคนเดินทุกคน ไม่รู้ผมคิดเองนะไม่รู้ว่าเป็นน้องมอสหรือว่าอ่าพี่ชายน้องมอสป่ะนะ ถ้าเป็นพี่ชายน้องมอสก็ดีทุกคนผมจะได้อ่า คุยเขาแล้วเตือนเขาเรื่องนี้นะทุกคน แต่ว่า ได้ยินแค่เสียงยังไม่เจอวี่แววอะไรนะ ทุกคนทุกคน ผมได้ยินเสียง มีคนมามีคนมา ทุกคนใช่ปะ ทุกคนตอนนี้อ่าแขนผมเนี่ยสั่นหมดเลยนะผมรู้สึกว่า ตัวผมสั่นยังไงไม่รู้ผมมาคนเดียวได้ไง แต่ผมคิดว่าผมน่าจะเอาลุงมาอยู่รอบนี้ผมได้เตรียมมา เตรียมตัวมาดีนะ ผมเอาเชือกแล้วก็มีดมาป้องกันตัวเลยนะ แต่ต้องดูก่อนว่าลุงมันได้ถือมีดไปหรือเปล่านะทุกคน ไปไหนแล้ววะ ใช่แล้วใช่ใช่ใช่
เดี๋ยว อะไรวะเฮ้ยทำอะไรวะ ทำอะไร
ลงลงลงเย็นลง
เฮ้ย เฮ้ยจับกูทำไม อะไรวะ
ลงเย็นลง
เฮ้ย
ฟังว่าลง
จับกูทำไมวะ เฮ้ยทำอะไรมึงเฮ้ย
ลงลงลง
กูทำอะไรผิดวะ
ลง ลุงเงียบลุงฟังผมฟังผม ใจเย็นใจเย็น ผมมาดีผมมาดีผมมาดี ผมมาดีนะ
มาดีมาจับกูทำไมวะเนี่ย
ลุง ลุงเย็นลุงเย็นผมขอโทษผมจับลุงขอโทษขอโทษ ผม
โอ้แล้ว
จำเป็นผมจำเป็น ลุงคุยผมก่อนคุยผมก่อนใจเย็น
อ่ะ เออจ้ะ
ลุงเย็นนะลุงเย็นลุงเย็น
เป็นอะไร
ใจเย็นลุงเย็น ขอโทษ ลุงเป็นใครครับเนี่ย
อ่ะ
ลุงเป็นใคร ไม่รู้ว่า
กูอยู่ข้างบนนู่นก็มาหาพระ
ไม่รู้ว่า โอ้โคตรเหนื่อยเลย
ที่ที่กูอยู่ข้างบนนู่น
ลุงเป็นใครครับลุงมา
อ๋อลุง อยู่ข้างบนนู่นไล่พ่อไล่อยู่
ลุงเฝ้าไร่ แล้วลุงมาทำอะไรแถวเนี้ย
อ๋อลุงมาหาพระ มาหา พระอะไรจริง
โอ้เหนื่อยมากกว่า ผมจับลุงคนได้นะ แล้วลุงมาทำลุงมาพักแถวนี้เหรอ
มาจับกูทำไมวะเนี่ย
ลุงเจนลุงเจน
กูจับลุงทำไม
แน่นกว่า ลุง โอเคแน่นอยู่
จับลุงทำไม
ลุงเจน ลุงมาทำอะไรเนี่ยลุงใช่คนที่มาขโมยของน้องในป่านี่กินใช่ป่ะใช่ลุงป่ะ
วันไหน
หลายวันแล้วลุงสองสามวัน
อ๋อวันนั้นน่ะตัวนู้น
สอง
อยู่บกโก้หินใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อ๋อใช่แต่ลุงเดินมาไม่เห็นใครไงลุงก็อยู่ เอาไปกินมั้ง
ลุงเอาไปทำไมอะลุงผมเอามาให้น้องเขาไง
อ๋อไม่ให้เคไม่มีคนเห็นลุงก็ไปเอาไปดิ
รู้ว่าน้องเขาจะวางไว้ปะ ลุงมันไม่ได้นะลุงทำอย่างนี้มันไม่ได้นะ
อ๋อไม่รู้ลุงไม่รู้เลยไม่ไม่มีคนเห็นมัน หวานบอกก็เห็นนี่มันเออใครเอาไว้ว่าลุงก็เอาไปกินดิ
ไม่ได้ลุงไม่ได้ทำงี้ไม่ได้ครับผม ลุงทำงี้ไม่ได้นะลุง
เออวันวันที่หลังลุงไม่ทางแล้ว
ลุงได้ทำลายน้องเขาได้ปะ
ลุงไม่ทาง
อืมทุกคนกินเหล้าหึงเลยทุกคน ผมว่าผมว่าทำไมเขาเหมือนสู้ผมไม่ได้กินเหล้าหึงแล้วนี่ โอ้ทุกคนเจอ ผมเจอแล้วทุกคน โอ้มีน้ำด้วย อืม โอ้ยเข่าจั่วทุกคน กินเหล้าหึงเลย ผมเททิ้งดีกว่า ลุงกินเหล้าไว้เหรอเนี่ย
ลุงกินเหล้าแต่ลุงเพิ่งไปซื้อมาเมื่อกี้
ลุง ลุงทำนี้ไม่ได้นะผม ผมเอาของมาให้น้องเขานะไม่ใช่ว่าเอามาให้ลุงนะถ้าลุงอยากได้ลุงก็บอกผมดีนะวันหลังถ้าเจอผมอะ ไม่ใช่ว่ามาขโมยต่อจากอ่ามาขโมยน้องเขาอย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ใช่ลุงลุงลงมาหาพาเหมือนกันแหละแต่
ลุง
มาเจอ นี่พอดีไม่ไม่ไม่เห็นใครด้วยโอ้ของใครเก็บไว้ว่าลุงก็เอาไป
อ๋อลุงไม่ได้ตั้งใจขโมยใช่ไหม
ไม่ได้ตั้งใจขโมย
มันเป็นของผมมันเป็นของที่ผมเนี่ยเอามาให้น้องเขาไง ลุงจะทำงี้ไม่ได้นะ
โอเคลุงลุงจะวันเราไม่ทางแล้วอย่างนี้ถ้าเจอ
อืม ตรงนี้
เอาจะไว้อย่างนี้เราปล่อยลุงไม่ไหลเนี่ยลุงจะทิ้งไปทำหมดแล้ว
แป๊บนึงลุงใจเย็น ผมปล่อยลุงได้นะแต่ว่าลุงต้องนี่ ลุงปิดหน้าปิดตาทำไมอะ โอเคต้องขออภัยพี่นะเมื่อกี้เพราะพื้นที่เต็มนะผมผมก็ได้นั่งคุยกับลุงเขาเมื่อกี้พักหนึ่งไงแล้วคนก็ อ่าปรับความเข้าใจเรียบร้อยลุงเขาเนี่ยไม่ใช่ขโมยอย่างที่เราคิดนะ ก็ลุงเขาแค่อ่า ทำไร่อยู่บนเขานี้ทุกคนก็เขาทำไร่อยู่บนเขานี้แล้วก็ ดันลงมาหาของป่าพวกผักกินนะ แล้วก็ดันเจอพวกขนมที่น้องอ่าผมเอาไว้พี่ชายน้องมอสเนี่ย วางไว้นะเขาก็เลยอ่าเหมือนจะขโมยไปนะทุกคนก็ไม่ได้ตั้งใจขโมยหรอกก็เห็นของกินเขาเลยเอาไปกินนะ อ่าโอเครู้เรื่องครับลุงวันหลังลุงก็อย่ามา ขโมยนะครับผมอย่าไม่ขโมยอย่ามาเอาของใครมั่วซั่วนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะปล่อยลุงไว้นะผม
โอเค
โอเคลุงไม่จะทำอีกนะ
อย่าถ่ายรูปนะ
อะไรนะครับผม
ถ่ายรูปไม่ได้นะ
ถ่ายรูปไม่ได้
ไม่ให้ไม่ให้ถ่ายรูป
เออผมงั้นผมขอถ่ายเดี๋ยวผมจะเบลอภาพลุงให้นะ
โอเค
ผมเบลอเบลอภาพลุงให้เดี๋ยวผมจะปล่อยลุงนะวันหลังลุงก็จะมาอีกนะผม
โอเค
มาได้ครับผมแต่ว่าอย่ามาขโมยของอะไรแบบนี้นะ ผมจะปล่อย มันได้นะลุง มาจะรู้ว่า โอเค โอเคปล่อยละ อ้าวเว้ย ไปเร็วมากด้วย เขาไปไหนแล้วนะ โอ้เขาวิ่งเร็วมากทุกคน นี่ก็เป็นโอ้ขวดเหล้าเขาทิ้งผมเททิ้งไว้นะขวดที่เขามา ไม่รู้ว่าเขาจะโมโหผมมานะ เดี๋ยวเก็บเชือกก่อนเป็นขวดที่ผมอ่า น่าจะเป็นขวดเหล้าเลยทุกคนผมก็เททิ้งไว้ละ ก็รู้สึกว่าเวลาเขากินกินของพวกนี้เขาจะคุมสติตัวเองไม่ได้นะ ก็เลยเททิ้งให้เขาดีกว่า แล้วก็ลืมบอกไปทุกคนเขาเนี่ยอ่า เหมือนจะเป็นอ่าก็บอกว่าเป็นขโมยนั่นแหละทุกคนเป็นโจรนั่นแหละแต่ว่าเขาเนี่ยไม่ตั้งใจนะทุกคนก็ รู้สึกว่าเขาผ่านมาทางนี้แล้วก็เห็นของกินวางไว้ ผมว่าเขาน่าจะทำร้ายพี่น้องมอสแล้วแต่เขาอาจจะโกหกผมไงว่าไม่ได้ทำร้าย เขากลัวว่าผมเนี่ยจะทำร้ายเขามั้งก็เลยโกหกผมไป แล้วก็บอกว่าบอกผมว่าของกินมันวางเอาไว้นะ ก็เลยก็เลยเอาไปเห็นใครไม่รู้มาวางไว้ก็เขาก็เลยเอาของกินไป เขาบอกเขาไม่รู้เขาไม่ตั้งใจนะ ผมก็ไม่รู้ว่าที่เขาพูดเนี่ยเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าทุกคนอันนี้ไม่มั่นใจนะแต่ว่าผมบอกเขาไว้แล้วว่า วันหลังมานี่มันก็มาได้แต่ว่าอย่ามาเอาของน้องอย่างนี้นะเขาผมพวกเราเนี่ยตั้งใจเอาของมาให้น้องนะ ไม่ได้เอามาให้ลุง ก็โอเคทุกคนผมเนี่ยจับโจรอ่า ต้องบอกว่าโจร <laughs> ก็บอกเรียกว่าโจรนะทุกคนแต่ว่า ไม่รู้ว่าเรียกโจรหรือว่าเรียกขี้เมาดีนะ ก็คือเหมือนเขาจะเมาเหล้าเลยทุกคนกินเหล้านี่หึงเลยนะทุกคน ก็เลยจับเขาง่ายมากรอบนี้ รู้สึกว่ากินเหล้าจะแรงมาก โอเคทุกคนผมก็อ่า ปล่อยเขาไป <coughs> ปล่อยเขาไปนะ ก็ถือว่าเขาเองก็ไม่ใช่ว่าไม่ใช่คนที่จะอ่าเลวร้ายอะไรนะก็เลยปล่อยเขาไป ก็ดูก่อนถ้ารอบหน้าเนี่ยยังมีอีกผมก็คงจะต้องอ่า จับตัวเขาเนี่ยลงไปในหมู่บ้านทุกคนแต่ว่ารอบนี้ผมก็ปล่อยเขาไปก่อนนะ ก็เหมือนว่าแล้วก็เหมือนว่าลุงเขาเนี่ยจะ ไม่ให้ผมเห็นหน้านะเขาไม่อยากให้พวกเราเห็นหน้าแล้วเขากลัวว่าเราไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านแบบนี้มั้ง ก็โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมจะต้องเดินเดินทางกลับก่อน เดี๋ยวมันจะมืดไปมากกว่านี้นะแล้วก็ลืมไปเมื่อกี้ ที่ผมจับเขาง่ายๆเมื่อกี้เขาอาจจะไม่มีมีดด้วยมั้งเมื่อกี้ผมย่ามเขาอะ มีแต่ขวดเหล้าไม่มีมีดเลยนะ ไม่ได้พกมีดไปด้วย โอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะขอตัวอาเดินทางกลับหมู่บ้านนะทุกคนก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรผมก็ฝากอ่าติดตามไว้ด้วยนะผมก็ขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้สวัสดีครับ